ติล่ะมึงกูว่า โอ้พ่อมึงว่า อีลำไพจั่งบ่ได้เฮ็ด
เป็นหยังแม่
มันบ่มัน มันบ่มาเฮ็ดบ่เป็น
ลำบ่เป็น
ลำอืม
ผู้ใดลำเป็น
กูติ
แม่นบ่เป็นหมอลำเก่าติ
เออ เออ
ลำมึงล่ะ
โอ้ย มัน มันบ่หลงเอาเดียวนี่
เต้
เออ
สัมภาษณ์ลอกเต้นงามเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้เต้นเด้อบัดนี้
อืม
<laughs>
ว่าเขาพากันอันนี้เป็นแซวๆเอาโลด
อืมมื้อนี้ก็ได้ใส่เสื้องามแต่คุณแม่
ก็เชื่อกูเว้ย
โอ้ยได้ใส่เสื้อไหมงามผัวเอ้ยมาโก้แท้ใส่นอนก็ฮู้จักใส่เนาะ
อืม
สาวคนโก้สุริโยบันทาสาวหมอลำกลอนติเจ้า
อืม
ก็สิจำบ่ได้บ่เนื้อหา
โอ้ย ก็เศร้ามัน มันบ่รู้มัน มันหลงไปแล้ว
เต้
อืม
โอ้ละนอ <laughs>
<laughs>